HIV คืออะไร HIV ย่อมาจาก
Human immunodeficiency virus.
เป็นเชื้อไวรัสที่ทำลายระบบภูมิคุ้มกันของคน คือเซลล์เม็ดเลือดขาวชนิด ซี ดี โฟร์ หรือ ที เซลล์ ซึ่งทำหน้าที่ปกป้องร่างกายจากการติดเชื้อ เป็นสาเหตุทำให้เกิดอาการภูมิคุ้มกันบกพร่อง การรักษาการติดเชื้อ HIV จะให้ยาที่เรียกว่า เอ อาร์ ที หรือ
Antiretroviral therapy.
วิธีการนี้เป็นการรักษาโรคโดยการควบคุมไวรัสไม่ให้ขยายพันธุ์ ทำให้ผู้ติดเชื้อนั้นมีชีวิตที่ยืนยาวขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยลดความเสี่ยงในการแพร่กระจายเชื้อสู่คนอื่น การป้องกันจากเชื้อ HIV การติดเชื้อ HIV มีได้หลายสาเหตุ สาเหตุแรกคือการมีเซ็กส์ที่ไม่ป้องกัน เช่นการไม่ใส่ถุงยาง การไม่ทานยาป้องกัน หรือการมีคู่นอนหลายคน การใช้เข็มฉีดยาร่วมกับผู้อื่น และการติดเชื้อโดยการแพร่จากแม่สู่ลูก หรือได้รับเชื้อจากการให้เลือด การป้องกันการติดเชื้อ HIV จากการมีเพศสัมพันธ์ มีวิธีการหลักๆสามวิธีการในการป้องกันคุณและคู่นอนของคุณ ข้อแรกคือการกินยาเพร็พ ข้อสอง ยาต้านไวรัส ข้อที่สาม การสวมถุงยางอนามัย ไม่ว่าจะผู้ชายหรือผู้หญิง ข้อแรกการทานยาเพร็พ ยาเพร็พย่อมาจาก
Pre-exposure prophylaxis.
เป็นยาที่ใช้ในการป้องกันสำหรับผู้ที่มีความเสี่ยงสูง โดยแพทย์จะให้ยามาทานวันละหนึ่งเม็ดทุกวันและเวลาเดิม พร้อมทั้งนัดหมายแพทย์เป็นประจำเพื่อติดตามอาการและช่วยเหลือ ยาเม็ดนี้ใช้ก่อนได้รับความเสี่ยงอย่างน้อยสามวัน แต่จะมียาอีกชนิดหนึ่งที่ใช้หลังได้รับความเสี่ยง นั่นคือยาเป๊ป เป๊ปย่อมาจาก
Post-exposure prophylaxis.
ข้อสอง เมื่อเรารู้แล้วว่าเราติดเชื้อ HIV เราควรเข้ารับการรักษาตามที่กำหนด และรักษาปริมาณไวรัสที่ตรวจไม่พบได้อย่างต่อเนื่อง จะทำให้ไม่มีการแพร่เชื้อไวรัสไปยังคู่นอนของคุณ Undetectable เท่ากับ Untransmittable หรือ U เท่ากับ U เมื่อปริมาณเชื้อ HIV ที่วัดได้ในเลือดมีค่าต่ำมากๆจนตรวจไม่พบ บทบาทการรักษาในการป้องกัน HIV มักเรียกว่าการรักษาเพื่อการป้องกัน หรือ แทส สาม ถุงยางอนามัยเป็นวิธีการหนึ่งที่มีประสิทธิภาพสูงในการป้องกันการแพร่เชื้อ HIV ทางเพศสัมพันธ์ ซึ่งถุงยางอนามัยมีสองประเภท ประเภทแรกถุงยางอนามัยสวมใส่ภายนอก บางครั้งเรียกว่าถุงยางอนามัยชาย และประเภทสวมใส่ภายใน บางครั้งเรียกว่าถุงยางอนามัยหญิง เมื่อใช้อย่างสม่ำเสมอและถูกต้อง ความเสี่ยงในการแพร่เชื้อ HIV ก็ต่ำมาก การได้รับเชื้อ HIV อีกช่องทางหนึ่งคือการใช้อุปกรณ์ร่วมกันในการใช้ยา ซึ่งรวมถึงเข็มและหลอดฉีดยาสำหรับการฉีดยา ท่อสำหรับสูบยา และหลอดสำหรับพ่นยา วิธีหลักในการป้องกันการแพร่กระจาย คือการใช้อุปกรณ์ใหม่ทุกครั้ง และการไม่ใช้เข็มฉีดยาร่วมกับผู้อื่น ประเภทสุดท้ายในการติดเชื้อคือการติดเชื้อจากแม่สู่ลูก ก่อนที่จะมีการคิดค้นการป้องกันการแพร่กระจายจากแม่สู่ลูก ทารกจะมีโอกาสการติดเชื้อ HIV ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ในปัจจุบันจะมีการป้องกันโดยแพทย์จะให้ยา HIV สำหรับคุณแม่ในระหว่างการตั้งครรภ์และการคลอดบุตร และให้ยา HIV ระยะสั้นสำหรับทารกหลังคลอด และไม่เลี้ยงดูทารกด้วยนมแม่ ในปัจจุบันผู้คนจำนวนมากไม่รู้ว่าตัวเองติดเชื้อ HIV ดังนั้นควรตรวจเลือดอย่างสม่ำเสมอ โดยคนไทยจะสามารถตรวจโรค HIV ได้ฟรีปีละสองครั้ง เพียงเช็คสิทธิ์จากโรงพยาบาลทุกแห่งภายใต้ระบบประกันสุขภาพแห่งชาติ คลินิกนิรนาม สภากาชาดไทย สถานบริการที่กำหนด และโรงพยาบาลประจำจังหวัดทุกแห่ง เพียงยื่นบัตรประจำตัวประชาชน นอกจากนี้ ปัจจุบันมีทางเลือกที่สามารถช่วยตรวจหา HIV ได้ด้วยตัวเองสองชนิด ที่สามารถหาซื้อได้จากร้านขายยาชั้นนำทั่วประเทศ คือ หนึ่ง ชุดตรวจการเจาะเลือดที่ปลายนิ้ว สามารถรู้ผลได้ภายใน หนึ่งถึงยี่สิบ นาที สอง ชุดตรวจโดยการใช้สารน้ำลายในช่องปาก สามารถรู้ผลได้ใน ยี่สิบ นาที